เอาแบบทรงนี้เลย เราทรงเหล้า
โอ้ ทรงเหล้าเลยเนาะ
ครับ บ่ต้องเอาเป็นพักแบบนั้นดอก
เออ บ่ต้องพักเนาะ
ครับ จะเอากว้าง ผะยางเอากว้างขนาด เอากว้างขนาดไหนก็ได้ ผะยางมันยาว
เอาทั้งยาวเนาะตัวนี้
เออ ปูทั้งยาวเลยเนาะ
เออทั้งสั้นก็ได้
โอเค
ทั้งยาวก็ได้
เออ
เตาตะปูลงนี่ เตาลงสั้น เนี่ย เตาลงนี่เลย ลงยาว ผะยางของผะยางนะ
เออ เออ เข้าใจ
นี่มาต่อตอนนี้นี่
เออ เออ
4 เมตรบ่ คือเดียวบ่ อันเดียวก็เดียวแล้วเนาะ เจ้าแนบบ่ เจ้าติดกาวบ่ เราต่อนี่
เอาไม้ตีไผ่ตีทาบเอา
ตีแตะเลยเนาะ
ตีแตะเลยครับ
ครับ
เออ เออ
ตะปูน้อยๆ แล้วไม้ไผ่กับเราลง
เออ ตีไผ่ทาบ ตีทาบเอาใส่เลย เออ ครับ เออ เข้าใจ เข้าใจ
ครับ แบบนั้นล่ะ
เออ
เป็นอยู่ เป็นอยู่ เฮาก็มาเฮ็ดเอาในนี้ล่ะ ไม่ต้องซื้อลายเนี่ย ซื้อก้อนที่
เออ
เอาไม้สะไพหรือไม้ยูคาก็ได้ โอ้ย เขาขายถืกอยู่ทุกนะต้นนะ
แต่ยูคาเด็ก
เอ๊ะ ไปเถอะโล่ง ที่แรกเราก็ได้โล่งเลี้ยวอยู่
ครับ โล่งเดี๋ยวคุณ
ขยายไปเลย เออ งบประมาณ เฮาก็หาทุนก็
ครับ
ได้ก็ต่อเติมมัน
ตาเห็นยังตอนแรกอยู่โล่งนิดเดียวนั่นแหละ
ปุ๋ยนี่หว่านบ่หรือโรยเอา
หว่านครับ ผมหว่าน
หว่านเซอเลยบ่
หว่านครับ
หว่านจังซี่เลยบ่
ครับ หว่านนี่เลย
หว่านแล้วก็หดน้ำเลย
เออ
ไอ้ดึงร่องนี่ผมใช้ขาด ผมเฮ็ดเอา
เหล็กมีแม่นเหล็กเนาะ
ครับ เหล็ก
เออ
เหล็กขาดนี่ครับ
บ่แม่นบ่เหล็กว่างขีด
ครับ ใช้เหล็กขีดเอา
นั่นเด้
แบบขาดเท่าเลยนะครับ
เบิ่งเอาอยู่ตอนนะ
ขาดอยู่นู่น
ผมนู่นเลย ตัวนี้ มีแง่มาเบิ่งก็เพียงครับเม็ด พอเบิ่งก็ได้เนาะ มีสโลกเนาะ
ครับ อ้าว นั่นเด้ เบิ่งดูเอา
ขอเบิ่งหน่อยนะ
ครับ เอาไปโลดผม
มาเบิ่งโลดแปลงนี่ฮะ
เปิดได้การ
รถเมล์เบิ่งเนาะ แล้วน่ะพาเพิ่นมาเบิ่ง เพิ่นมาจากกรุงเทพฯ
ครับ มันก็ มันงั้นมัน
กำลังศึกษานะ กำลัง
ว่า 5 มื้อนี่โลกบ่ตอนนี้
อันนี้ก็ต่ออย่างนั้นเลย ก็วันนั้นเสร็จก็มาลงนี่ต่อเลย ผมจะให้ต่อ ต่อ
เพราะว่า 5 มื้อได้โลกบ่ตอนนี้ อี 5 มื้อ
นี่ครับ ประมาณ 5 มื้อได้โลกเลยนี่
เออ
ได้เนาะ
ครับ ได้นี่ 5 มื้อได้โลกได้
ทำไม่ได้ยายทีก็บอกนี่เห็นบ่นี่
เออ ใหญ่พอ
โอ้ย คอยเอ็ดแล้วทีนะฮะ เอ็ดแหม่มัน เมื่อพุ่นมันมีสำเร็จ ปุกโค้งมาจะซื้อนะ เมื่อม้างเอาแต่พุ่นบ่มาสาว
อันนี้โครงเหล็กเลยเนาะตัวนี้
อันนี้โครงเหล็กครับ
เออ
โอ้ย ได้เต็นท์เก่าเนาะ แต่ อบต. เขาประมูลนะ มันไปเอาน้ำข่าว
เออ เขาว่า
ทื่อๆ หนึ่ง
ถืออยู่เขาว่าเนาะ
หรือบ้านยัง
เอาพี่ หว่านปุ๋ยให้ผมเบิ่งหน่อย
นั่นแหละ ผมมีแต่หว่านลำเดียวนี่แหละ
เออ ได้การเลย
หว่านตัว
เราอีกง่ายๆ มันต้องเป็น
ไม่ต้องไปโรย ไม่ต้อง
เออ เออ เฮาผัดย่านแต่ปุ๋ยถือเบอร์มันน่ะนะ
บ่ มันพยายามทาในปั๊บทากัน
ที่เอ็ดประปานี่เอ็ดลงเลยนะ
เอาต้องรีบโพดเร็วมันจะเปีย
อ๋อ
ข้างใบนี่
เออ หว่านแล้วต้องรีบหดเนาะ
ครับ รีบหดเลย
อ๋อ
ในเราเป็นหยัง แต่มันใหญ่อะ มันติดต้นใหญ่
เออ ไข่อยู่ปุ๋ยเม็ดมันตกลงอยู่
ปุ๋ยจักมื้อจังเสือจักใส่
ให้ดีกว่าอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
สมมุติว่าก็สิได้เก็บเกี่ยวเนี่ย สอง ใส่สองครั้งบ่
สองครั้งครับ ถ้ามันงามกว่าที่ครั้งเดียวครับ
โอ้
แต่ผักบุ้ง
ครับ ครับ
ถ้ามันขึ้นเร็วเราก็ใส่เทื่อเดียว
เออ
อันเดียวใส่เทื่อเดียว ถ้าสองที่
ว่าก็อยู่หนองบัวนี่แหละ อ๋อ รู้จักกับยาย ยายให้มาบ่งแต่โล่งเลิ่น แต่คอยให้ขายหอม เรามาโล่งเลยแสนคอยเฮ็ดไม่ได้ ยายลงมาซื้อผักนำ
เออ
โอ้ สุดยอด
คนหนองบัวกันเอามาเบิ่งอยู่
เออ
วันก่อน วันก่อนนะ
เออ ก็ได้หรอก จะได้พูดก่อน แล้วก่อนจะแนะนำ เราไม่เคยกับดินบ่ได้
เออ
เออ มันมีแม่นผักหลาย ดินมันสิดีกว่าเฮา โอ้ยหลาย เดี๋ยวเฮา
แต่ดินดำ ดินดำก็ดีเหมือนกัน ดินดำ เบิ่งว่าดินดำ
ดินบ้านตะง้อยมาพี่มันเป็นจังข่อยก็ว่าเอาเจ้าอยู่ มาเอาหนองบัวฮะ คือลาว่าแล้วข่อย
ใหม่ๆ ผม
โอ้ย ของเราเอาไป
ก็ผิดๆ ถูกๆ กันแหละ ลองผิดลองถูกกันนะครับ ทีแรก
เออ
ตอนเด็ก โอ้ย ผมใส่ปุ๋ยคักเปียนะ ผมบ่รู้เนาะ ว่าหว่านปุ๋ย
เออ
โอ้ย หว่านหลายนานหนา หว่านนี่เปีย
เออ
ก็มันใหญ่แล้วนะ
เออ
ตีไม้แล้วขอเมื่อมาเอาแต่คนมาแล้วสาว มาหมด
แสดงว่าแปลงนี้ใส่ครั้งที่สองเป็นบ่แปลงนั้นนี่
ครั้งที่สองครับครั้งที่สอง
ครับ แล้วก็ได้เก็บแล้วเนาะ
ลองไม่ได้ลองบ่
เออ ตอนครั้งแรกประมาณนี้
ลองพื้นอยู่บ่
ลองครับ ผมเอาไอ้ขี้งัวลอง
ปุ๋ยไม่ได้ลองเนาะ
บ่ บ่ บ่ลอง นี่ ประมาณนี้
ครับ
หว่านเลย
ครับ
ไม่ต้องให้ยา นี่ว่า เออ นี่ นี่ ซ้ำนี่พอดีเลยหว่านนี่
เออ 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 นี่ กำลังแตกยอด
กำลังแตกยอดนี่
กำลังแตกยอดใบขิงเนาะ
ครับ แตกยอดใบขิงนี่ พอดีเลย
โอ้ย ครับ
อันนี้ นี่ครั้งแรกนี่ หว่านปุ๋ยครั้งแรกเลย
แล้วก็ห่างคืบหนึ่งพอได้นี่
นั่นไปดูนะ ตัวอย่างอะไร ขาดเหล็กนะ มีตัวนะ
ขาดเหล็ก
ขาดเหล็ก
โอ้ ไปเพิ่นก็ได้ ผู้ลาต้นแปลงพูดของเฮาออกไปหน่อย
เพราะว่าเขาคนจะมักห่างมักถี่ปานใดเนาะ
เออ
สุดแล้วแต่เฮาจะไปบอกเขาว่า
อันนี้คาดวางร่องเนาะ
ครับ ร่องยก คาดร่องนั่นเด้อ บางคนนี่หว่านนะ ถ้าหว่านแล้ว โอ้ หมดสิทธิ์เลย บ่งามก็บ่งาม มันถี่กัน
เออ แม่นอยู่
จิ้ม มันจิ้มกัน
หว่านนี่บ่เข้า บ่เป็นเลยเนาะ
บ่เป็น บ่เป็น
พี่ลองขูดลอง พี่ลองขูดนะ
เนี่ย
เพิ่นก็เอา
ยกลงมา
เอารถมันลงมา แถวก้าวไปมาหน้าก็มาเชิง
เออ
เอาเอ็ดขาดน้อย
เฮาเอาสองรอบ ถ้ามันตื้นก็เอาสองรอบ
เออ
มันก็ได้
อ๋อ
ครับ เนี่ยมันก็ดึกแน่น
นั่นดิ
เอาว่า พอเราโรยเม็ดก็อันนี้กวาดเกลี่ยกบแม่นบ่
บ่ต้อง บ่ต้อง ช่างไม้ไผ่ผมใช้ไม้นี่
อ๋อ
ไล่พุ่มไปเลย เออ
อ๋อ
ทำนี่พอไม่ต้อง ไม่ต้องดี เอามา
เออ
นี่มันง่ายๆ ดินแล้วมันผุได้เอง
บ่ต้องให้มันมิดก็ได้
เออ เออ
นะจะก็เอามาลองนี่แหละมิดนี่ นี่ นี่ เอาตัวนี้เอามันเชิงนะ
เออ
เอามาเบิ่งตัวนี้
เออ เออ
คือเฮาไถนาเนี่ยนะ
เอาเป็นต่อ เห็นต่อ
เออ เอานี่ นี่ นี่
เออ เออ
มันก็เชิงตัวนี้
เออ เข้าใจละ
เออ เอาก็เอ็ดขาดน้อยครับ
นกแฮกนี่
แห่ขาด ห้าแห้ว
อ่า ห้าแห้ว
ห้าแห้ว
1 คืบพอดีเลยนะเนี่ย 1 คืบ
15 เซนฮอดบ่
อันนี้ผมเอาไปกวดเวลามันถี่มันสูง ให้มันเสมอซื่อๆ ดอกอันนี้
15 เซนวะ 10 15 นี่แหละ
ประมาณนี้แหละ
หาคือ 20 ได้มิด
ประมาณนี้ละ คืบหนึ่ง 10 เซน
เนี่ย ประมาณ 10 เซน
10 เซน
มันคืบพอดี
เออ 10 เซน คืบหนึ่ง
พอดี
เออ
เจ้ามาเถอะนะ จะก็แนวนี้
แต่มัน มันใหญ่ขึ้นหมดดูคือทีมันบ่ตอน
มันก็เซิง
พอดี ผมว่ามันพอดีเด้
ครับ ครับ
คือหน้าเจ้ามาแต่อันนี้ตัวนี้เหรอ มีเอาเบิ่งแนวตัวนี้ มันจังสิงาม
โอ้ ดี แต่ดีอย่างเนาะ เฮามุงตัวนี้เฮาบ่ต้องปกเดี๋ยวนี้เนาะ บ่ต้องใส่ฟางใส่หยังเลย
บ่ต้อง บ่ต้อง บ่ต้อง
มันแล้วมันมุงนี่เลย
เออ มุงแล้วบ่ต้องใส่ฟาง
นี่มันก็ต้องใส่แกลบนำ มันลกยาก บ่มีแกลบ
เออ
มันลกบ่ขึ้น
แม่น แม่นอยู่
ต้องใส่แกลบ
ดินมันผุ
ได้แกลบก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วเนาะ ฮองพื้น
อันนี้ผมขี้ไก่
ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ครับ ตอนนั้นได้แต่โล่งนี้บ่
ตอนนั้นโล่งนี้ โล่งนี้แหละครับ
โล่งแรกเนาะ
โล่งแรกโล่งเดียวนี่แหละ
โอ้ ช่วงนี้ยังไม่ได้เลยมี เออ ต่อข่อยมา
เออ
โล่งเดียวนี่แหละ
เออ เจ้า จ้ะ
อันนี้ก็กี่มื้อ นี่ นี่ อันนี้กี่มื้อเดียว 4 มื้อบ่ 5 มื้อ
4 มื้อบ่
ครับ มันขึ้นนี่เลย
ของเจ้าใช้ปุ๋ย อันเม็ดมาประมาณเนี่ย ใช้เบอร์ไผ่บ่ ใช้หยัง
ไผ่ครับ ไผ่
ไผ่เบอร์ 9 บ่ เบอร์หยัง
เบอร์ 9 9 นั่นแหละ เบอร์ 9 นั่นแหละ
150 บ่
อัน 150 นะ หมู่ถูกบ่ต้องเอา มันผมลองไปทุกอย่างแล้ว สูอันนี้ถุงละ 150 บ่ได้แล้ว ไผ่ตรงนี่แหละ ไผ่ 9 นะ ไผ่ 9
ตาส้นแดงฮะ เอาตายัง
ไผ่ 9 นั่นแหละ ไผ่ 9 ไอ้หมู่ถุงละ 100 กว่าบ่ต้องเอา หมู่นะ บ่ดีต้องเอา 150
เออ
ถ้าปันทวีก็ 160 พุ้น
ตาส้นแดงมา มีบ่แม่นบ่
ตอง 9 บ่ หรือ 9 อย่างเดียว
ไผ่ ผมบ่ได้สังเกตดูว่าไผ่ 9 นี่แหละ ไผ่ 9 นี่แหละ
9 มันก็เบอร์ 9 นั่นแหละ
นั่นแหละ
ต้องศึกษาตลอดนะ
หมู่นั้นบางนะ บางอัน
มันมีเป็นเนาะ
150 แม่นบ่
ครับ 150
เออ ไผ่
บางอัน เบอร์ 9 นี่ต้นใหญ่ยิงยาวมีแต่ใบ แล้วบางต้นนี่ก็บ่ใหญ่ น้อยๆ เรียวๆ ก็มี แต่อันนี้ผมว่ามันขึ้นมาต้นมันงาม แต่งามผมต้นมัน
ลงแต่ผักบุ้งอย่างเดียวเนาะ
ผักบุ้งเดียว ผักบุ้งอย่างเดียวเลย